You better love me again. You better love me again.
โอเคครับก็กลับสวัสดีไปยังพ่อแม่พี่น้องชาวสล็อตไลน์ทุกท่านกันด้วยนะครับผม วันนี้ก็มาอยู่กับ Hiano OK นะครับผมแล้ว Hiano อยู่กับเว็บ uplay เจ็ดแปดเก้านะเป็นเว็บเดียวเว็บเดียวที่ Hiano เล่นเป็นประจำนะครับแล้วตอนนี้ Hiano ก็อยู่กับเกม Mahjong Ways สองนะครับผมก็มีท่านผู้ชมทางบ้านขอมานะครับผมเพิ่งขอมาได้ไม่นานนะ ก็จัดให้เลยแล้วกันนะครับผมก็เห็นแชทพอดีนะก็แกทักเข้ามาขอในแชทส่วนตัวนะครับผมทางหลังบ้านนะมาลองให้ดูเลยแล้วกันนะครับผมเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะ มาครับ ลุยกันเลยดีกว่านะ โอเคครับทุนห้าร้อยนะครับผมวันนี้
可以看到你的牌了哦。
ค่อนข้างไม่เยอะไม่มากนะทุนห้าร้อยนะกลางๆนะครับคุณดูนะ
点吧，
เดี๋ยวเราไปอุ่นเครื่องกันก่อนแล้วกันนะครับผมที่เบสห้าบาทสิบรอบหมุนออโต้นะก็สำหรับท่านผู้ชมท่านใดนะครับผมที่เข้ามารับชมคลิปเฮียแล้วเฮียก็ฝากกดไลค์กด
你的花都谢了。
subscribe นะครับผมให้กับคลิปช่องของเฮียด้วยนะเป็นกำลังใจให้เฮียทำคลิปต่อๆไปนะแล้วก็สำหรับท่านผู้ชมท่านใดนะครับผมที่อยากเข้าร่วมกลุ่ม Lucky Time ของเฮียเดี๋ยวเฮียจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้ คลิปนะครับผมก็ add กันเข้ามาได้นะฟรีนะผมฟรีไม่มีค่าสมัครนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับผมก็เฮียก็ฝากกดติดตามเพจ Facebook ของเฮียด้วยนะครับผมเวลาเฮียมีกิจกรรมต่างๆนะกิจกรรมประจำช่องหรือว่ากิจกรรมอยากแจกอะไรแบบนี้เฮียจะประกาศในเพจ Facebook นะครับผมถ้าไม่ติดตามเพจ Facebook ก็จะไม่เห็นนะครับผมก็อาจจะพลาดเลยนะพลาดกิจกรรมดีๆนะ มาครับโอ้โห ผมไม่แน่ใจแล้วว่าจะรอดหรือเปล่านะ <laughs> โอเคครับมาลองเบสสิบแล้วกันนะแล้วก็ออโต้สัก ห้าสิบรอบแล้วกันนะ
好歹让我吃一个嘛。
ตามเทคนิคเราเทคนิคนี้ใช้มาตั้งแต่รุ่นพ่อนะคุณดูนะ <laughs> สำหรับสายปั่นนะครับบางคนนี่แบบออโต้แบบเป็นพันๆรอบเลยนะเพราะว่าเขาขี้เกียจกดนะ <laughs> แต่เฮียไม่ได้ขี้เกียจนะครับแบบว่าแบบ จะใช้แบบนี้ตลอดนะพอมันจบเออมันไม่โอเคหรือว่า มันไม่ดีหรือว่ามันเกลืออะไรยังไงก็จะกดมือนะครับผมไม่ได้ว่าจะกดออโต้ไปตลอดเลยนะ ไม่ใช่นะมันก็ต้องมีสลับปรับเปลี่ยนบ้างนะแล้วแต่สถานการณ์ก็ดูนะ
好。
<laughs> เอ้ย
二条。
อือหือ
八万。
อือหื อือหือ เงียบกว่าคนดูเงียบมากเลยเงียบเอ้ย อย่างเงียบแบบนี้สิรู้สึกไม่ดีเลย <laughs> เห็นเดี๋ยวเหมือนคนดูแบบให้กูเป็นหนูทดลองยาอะไรประมาณเนี้ยบอกเออเล่นไม่แตกไว้ให้เฮียเล่นดีกว่าอะไรประมาณนี้นะคุณดูนะ ได้ครับไม่ว่ากันนะเฮ้ย ยังไงยังไง
东园一点红。
เอ อเข้าว่ะเห็นมันแบบแหลมแหลมมานะคุณดูนะโอเคครับเข้าฟรีนะปั่นไปเพียงยี่สิบรอบนะครับผมก็ โอโนโอโนโอโน มาครับสิบรอบหมุนนะครับผมมาลุ้นกันว่าเข้าไวแบบนี้แม่งจะเกลือหรือเปล่านะ
二条，
โอ้โหไม่น่าจะเกลือคนดูโอ้โหไม่น่าจะเกลือคนดู
全
ยังไงดอกนี้อือหือ
五条，
ไปโดน ไปโดนตัวถูกกับดอกสุดท้ายอ่ะ
三筒，
เออยังไงได้วายมาด้วยยังไงต่อยังไงต่อยังไงต่อดอกนี้ล่วงไหม
二条，
เออล่วงมาได้วายสองแถวแบบนี้อุ้ยห้าจุด เจ็ดเคมาดิครับเอาได้วายต่อเนื่องอีกยังไงยังไงดอกนี้
东园一点红。
ต่อไหม แปดร้อยหกบาทว้าว ว้าวไม่เกลือแล้วนะครับคุณหนุ่มไม่เกลือแล้วนะเหลืออีกเจ็ดรอบหมุนอู้หูไม่อย่าว่าดิอย่าว่าอย่าว่า อย่าว่าอย่าว่าอย่ารกอย่ารก
二条，全中。
โอ้โห โอ้โห
二条，
เอาเรื่องของคนดูยังไงอือหือ ไม่มาให้ว่ะแถวสอง เสียดายว่ะโอ้โหตัวคูณติดไปที่คูณสิบแล้วนะเมื่อกี้เนี่ยจังหวะเมื่อกี้เนี่ยมานี่บันเทิงเนี่ยนะตัวอะไรมาก็ได้นะคุณดูนะ โอ้ยอย่าว่าวอย่าว่าว โอ้โหว่าวสองรอบอ่ะ เออคือสามรอบ โอ้โหสี่รอบ อือหือคิดว่ารอบสุดท้ายจะบอกโอ้โหไม่ โอ้โหเสียดายว่ะคนดู ว่าวเยอะไปหน่อยนะว่าวประมาณห้ารอบหกรอบเลยนะโอ้โห พันสองสามสิบก็ อ่ะ จบเลยแล้วกันนะครับผมบวกมา หนึ่งพันหนึ่งร้อย นะครับผมสำหรับ เที่ยงนี้โอ้โหพอได้ค่าข้าวเที่ยงนิดๆหน่อยๆนะ <laughs> ก็โอเคนะครับผมก็ขอบคุณสำหรับการแนะนำเกมเข้ามานะครับผมในตอนเที่ยงนี้นะครับผมก็ขอบคุณมากนะครับผมสำหรับ ท่านผู้ชมทางบ้านนะก็สำหรับท่านผู้ชมทางบ้าน ที่อยากให้เฮียเล่นเกมไหนนะครับผมของทางค่าย pg ก็คอมเมนต์เข้ามาได้ที่ใต้คลิปเลยนะครับผมหรือว่าจะทักไลน์ส่วนตัว แอดมา หลังบ้านก็ได้นะครับผมแจ้งหลังบ้านก็ได้นะก็โอเคครับวันนี้ก็เลิกเลยดีกว่านะครับผมบวกมา หนึ่งพันหนึ่งร้อย นะก็ลาเลยแล้วกันนะก็สำหรับท่านผู้ชมท่านใดนะครับผมที่เข้ามารับชมคลิปเฮียแล้วชอบนะครับเฮียก็ฝากกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเปิดทั้งหมดด้วยนะครับเวลาเฮียลงคลิปใหม่ๆมันจะได้แจ้งเตือนนะแล้ววันนี้ Hiano ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม bye bye
มาสิ